ฟังเธอต้องฟังเธอฟังฉันก่อน ห้ามพูดแบบนี้เข้าใจไหมฉันก็ตกอุ้ยฉันก็ตกใจเหมือนกันน่ะ ตายแล้วขอโทษขอโทษจริงๆตายแล้วไม่ได้ตั้งใจเลย นะคะคือก่อนอื่นเนี่ย พี่คงต้องขอโทษจริงๆพี่มีความรู้สึกพี่เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้ เสียใจไหมเสียใจมากๆนะคะที่เกิดขึ้น ยอมที่จะ รับผิดตรงนี้ไหมแน่นอนค่ะแต่ว่าพี่ก็ได้ขอโทษน้องเขาไปแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งเลยเนี่ย พี่ต้องขอโทษคุณพ่อคุณแม่ของเขา อันต่อไปเนี่ยนะคะพี่ก็ต้องขอโทษกับสิ่งที่พี่เนี่ยทำผิดแล้วก็ ทำให้ทุกคนเนี่ยผิดหวังในตัวพี่ แต่ก็อย่างหนึ่งเนี่ยพี่อยากที่จะให้รับฟังเราทั้งสองคนจากปากเลย แล้วก็อย่าเพิ่งด่วนที่จะตัดสินใจนะคะว่าอะไรเนี่ยที่มันเกิดขึ้น แต่สุดท้ายเนี่ยยังไงพี่ก็ต้องขอยอมรับในผลที่มันเกิดขึ้นตามมาในตัวของพี่ในขณะที่มันมีกระแสแบบ เยอะแยะมากมายรุนแรง ก็ไม่รู้จะตอบโต้กันไปทำไม เลยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือตกใจอะว่า ถามแล้ว ถามมาตลอดแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีการปฏิเสธใดๆทั้งสิ้น บอกว่าน้องต้องเข้าใจนะ เวลาเราจะทำอะไรกับการที่เราจะอยู่ร่วมกันกับใครอย่างเงี้ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันจะต้องเดินเข้ามาคนละครึ่งจะชอบไม่ชอบเนี่ยพูดกันดีๆจะไปไม่ไปเนี่ยก็บอกมาคือมันไม่ได้มีทรายบอกเลยว่าจะไม่มีการไป นึกออกมาแล้วอยู่อย่างเงี้ยแล้วดิฉันก็เป็นคนมือไวคือมันไวตั้งแต่แบบเฮ้ยหยุดได้แล้วกับพอละพอละห้ามพูดนึกออกไหม คุณก็คงรู้ว่าเราอะพูดคุยสนิทกันพอสมควรนะอยู่ตรงนั้นนะพอเสร็จปั๊บก็ ลุกขึ้นมาแล้วก็ยืนอย่างที่คุณเห็นในคลิป ประโยคที่เขาพูดมาทีเนี้ย ไม่ไปกินปูแล้วนะฉันก็ จะบ้าเหรอ นี่
นั่นคือตอบไปเลยเหรอ
ฮะคือจะบ้าเหรอคือดิฉันมือไวเพราะว่า ก่อนหน้านี้ดิฉันก็เคยตีมือ บอกว่าหยุดพูดเดี๋ยวนี้ห้ามกดดันเด็ดขาดหลายๆเรื่องที่เราคุยกันคือดิฉันเนี่ยอยู่กับเขามาวันหนึ่งกับวันครึ่งเนี่ยนะก็เท่ากันสอนหลายเรื่องมากแบบสอนเยอะมากคือเขาจะต้องเข้าไปอยู่ในวงการแล้วเราก็จะบอกว่าควรจะอย่างนั้นอย่างนี้ฟังหัดฟังหัดฟังไม่ได้ฟาดหรืออะไรเนี่ยหัดฟังต้องฟังแล้วจับมือห้ามพูดแบบนี้เข้าใจไหมฉันก็ตกอุ้ยฉันก็ตกใจเหมือนกันน่ะคือบอกไม่ไปกินปูแล้วนะฉันก็ตอนนั้นเนี่ยคือเราตั้งใจกันแล้ว แผนการเราหมดแล้ว เราจองแล้วเราก็ทำหมดทุกอย่างแล้ว ไม่โมโหแต่คืออย่างนี้ดิฉันอะไม่ได้โมโหแต่แบบอารมณ์แบบ ไม่
feel แบบ
หนึ่งคือมือไวคือเหมือนอย่างที่บอกว่าฟังเธอต้องฟังเธอฟังฉันก่อน เธออย่าพูดอย่างเดียวการฟังมันจะทำให้เธอฉลาดขึ้นเหมือนกับอันเนี้ยอยู่ๆก็แบบตั้งใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะไป แล้วก็โผงขึ้นมาในขณะที่เราถามมาตลอด3 ครั้ง บอกไม่ไปแล้วนะไม่ไปกินปูแล้วนะฉันบอกอีนี่จะบ้าเหรอ
เขาพูดแบบมีอารมณ์ไหมพี่มาตอนนั้น
ก็พูดอย่างเงี้ยโทนเนี้ยไม่ไปกินปูแล้วนะฉันบอกอ้าวอีนี่จะบ้าเหรอ
คิดว่ามัน
นึกออกไหม
เราไปตบเขาแรงไหม น้ำหนักประมาณไหนพี่ม้า
หน้าหนักหน้าหนัก หน้าหนักไหม
พี่ม้าลองเลยไหมว่าจังหวะมือมันเป็น
ประมาณไหนอะประมาณไหน
อยากรู้น้ำหนักไงพี่
จะบ้าเหรอคือ แค่เห็นในคลิปมันก็น่าจะพอรู้แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ตอนนั้นเขามีปฏิกิริยายังไงครับพี่ม้า
เขาก็มีทันทีอ่ะเดี๋ยวจะต้องเล่าต่อ บอกจะบ้าเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ก็ตบหน้าผมเลยเหรอ ฉันก็อุ้ยตายหาแล้วเออใช่แล้วก็เออใช่อุ้ยตายแล้วขอโทษนี่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยผมด่าไปแล้วบอกตายแล้วขอโทษก็แต่ตอนนั้นเนี่ยเดินไปแล้วนะคะเราก็เดินไปจับเขาไว้ขอโทษนะ แม่ก็ตอนเขาโมโหตบหน้าอย่างนี้ไม่ได้ตบบอก ตายแล้วขอโทษขอโทษจริงๆตายแล้วไม่ได้ตั้งใจเลยนะแต่ ที่ทำไปตรงนี้คือตกใจอ่ะว่าอยู่ๆเนี่ยทำไมก็เปลี่ยนปุ๊บพอเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวจะทำอะไรต่อนึกออกไหมคือแบบเฮ้ยอย่าสิอย่าอย่างนี้คือเวลาเราไปไหนอ่ะ มันก็ต้องไปด้วยกันใช่ปะ ถ้าไม่ไปเนี่ยคนจะบอกก่อนล่วงหน้าว่าไม่ไปแล้วนะ
ไม่เป็นอาจจะโกรธว่าถามย้ำมาตลอด
ใช่ดิฉันถามย้ำมาตลอด3 หนน่ะดิฉัน
เขาให้เหตุผลไหมพี่มาว่า
ไม่ อย่างตอนนั้นก็โพ่งขึ้นมา
เรา
ก็นี่ไงเนี่ยอย่างเอางี้อย่างที่ดิฉันเล่าอ่ะก็ไม่เป็นอย่างนี้จริงๆแล้วดิฉัน
คือแบบ
ก็แตะไปทีเดียวบอกจะบ้าเหรอดิฉันชอบเป็นอย่างเงี้ยบอกว่าเวลาใครทำอะไรผิดฉันบอกว่านี่ตบปากตัวเองเท่าอายุฉันเลย
อ่า
เนี่ยดิฉันมักจะพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปถามคนสนิทได้ไหม
พี่ม้าเรียกว่าแตะหรือว่าตบครับ
แตะสิคือก็ใช้คำสักขนาดนั้นก็จะอย่างเงี้ยแบบ จะบ้าเหรอ ไม่ใช่แบบ ก็มัน
ไม่ได้มีรอยมือขึ้นหรือว่ามี
ไม่ใช่อย่างนั้น
โอ๊ยตายแล้วก็จะใส่หน้ากากอยู่ด้วยมั้งตอนนั้นนะ
แผล
เราไม่ได้โมโหหิวหรืออะไร
ไม่ได้โมโหทำไมหิวทำไมก็ในเมื่อฉันก็อยู่ใน coffee shop รอฉันก็นั่งกินนู่นนี่ขำๆไปอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเนี่ยมันก็อยู่ๆก็มีข่าวส่งมาให้ดิฉันว่า มีการ การ ทนายเอาไป
มีข่าวจากทางเมืองไทยที่
ข่าวจากเมืองไทยอ่ะ ทนายโพสต์นู่นนี่นั่นฉันก็อะไร ผู้จัดการเขาก็โทรมาหาฉันบอกว่ารีบออกไปจากประเทศอยู่นี่ <laughs> ออกไปจากประเทศไหนอะประเทศเกาหลี
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็คงจะแบบไปแจ้งความหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ พอดิฉันคิดว่าตั้งแต่ไม่ได้เจอน้องแต่โทรศัพท์คุยกันเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นนะไม่รู้เพราะว่าดิฉันก็รับรู้แค่เราต้องบอกเขาเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยเท่านั้นเอง
อะไรความรู้สึกยังไงคะตกใจหรือว่าสงสาร
มันก็ดิฉันก็อ้าว
หลังจากเราทราบข่าวว่า
ดิฉันก็อ้าวเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งแบบ มีคลิปออกมา ดิฉันก็ ยังลง IG ของดิฉันว่าไปนี่ไปกินนั่นไปเจอคนนั้นไปเที่ยวตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคือดิฉันก็ต้องปล่อยน้องเขาแล้วเนาะเพราะว่าน้องเขาก็จะมีวิถีชีวิตของเขาแล้วอ่ะ
ไม่ข่าวบอกว่าน้องไปแจ้งความที่เกาหลีแล้วทางการเกาหลีไม่ได้มีเฟกอะไรมาเลย
ไม่มีค่ะไม่มีจนทุกวันนี้ก็ไม่มีว่าเอาถ้ามีได้ยังไงคะดิฉันจะเดินทางได้เหรอคะดิฉันจะออกมาจากประเทศเขาได้ยังไงล่ะ
ไปเคลียร์หลักฐาน อะไรก็แล้วแต่
อะไรนะ
มีภาพที่ออกมามีตำรวจลงพื้นที่
ใช่ดิฉันก็สันนิษฐานอย่างนี้ว่า เขาก็คงจะได้รับการ บอกเล่าจาก ทนายว่าควรจะทำแบบนี้ดิฉันคิดว่าอย่างนี้นะเพื่อจะไปเก็บเป็นหลักฐานนั้นเนี่ย เขาคงจะไปสถานีดิฉันก็ยังพูดกับผู้จัดการเลยว่าเขามีล่ามไหม คือมันอันตรายเพราะมันไม่พูดภาษาอังกฤษกันเลย มีล่ามไหมอ๋อเขาพูดภาษาอังกฤษได้บอกเอาเหรอผู้จัดการเขาบอกนะบอกอ่ะพูดภาษาอังกฤษได้ก็คงจะไปพูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยฉันก็ไม่รู้นะเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าก็คงจะไปแจ้ง ขณะที่ไปแจ้งเนี่ยเพื่อที่ต้องการที่จะมาขอ วงจรปิด ที่ร้านนี้เอาไปเป็นหลักฐาน ตำรวจก็คงจะต้องถามว่าแล้วคู่กรณีเธอ ชื่ออะไรอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ number passport อะไรอ่ะ น้องเขาก็ต้องไม่รู้จริงๆอ่ะเราก็มีเรื่องกันแค่สองคนตรงนั้นนะถ้าสมมุติว่าไม่ไปบอกใครก็มันก็คงไม่มีใครรู้อ่ะแล้วเราก็ประนีประนอมพูดคุยกันไปแล้วเรียบร้อยอ่ะก็เหมือนแม่ลูกสั่งสอนกันไปอะไรเงี้ยก็คือจบ แล้วน้องเขาก็ไม่ติดใจแล้วแต่ว่าดิฉันก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันยังคาใจอะไรอ่ะเขาถึงได้แบบว่าไปติดต่อกับทนายแล้วทนายก็ไปทำแบบว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้วจะให้ท่านทำยังไงอะคะ ก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอะ ดิฉันผิดมหันต์ขนาดนั้นเลยเหรอ มันเป็นความผิดมหันต์ขนาดนั้นเลยเหรอ ข้างบนเรียกละ ขอบพระคุณมาก